เอาวันที่19ก่อน
เออที่19แล้วทุกคนจะมีแบบ ลิเกบ้าน พระเอกด้วยนะ เขาให้เขาเดี๋ยวไปหาวันมา เอาวันที่แบบว่างตรงกันอย่างเงี้ยเขาก็ต้องจัดลิเกของเขาเหมือนกัน
ออก stream live ลิเกเรา เดี๋ยวหาวันครับ
เราก็จะได้ไปเป็น feel แบบเล่นลิเก
ก็ วันที่19หลักๆแล้วตอนนี้ก็คุยเรื่องเวทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงประมาณนี้แหละแล้วก็จัดที่นี่ซึ่ง1อันดับแรก1นะครับ ตอนนี้บัตรราคา399 บาท เห็นท่านใดที่แบบบางทีอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดที่ไม่ได้ไปมาแล้วสนใจว่า ตอนนี้สนใจว่า
อยากสนับสนุน
แบบ อยากจะสนับสนุน support โดยที่
แต่ไม่ได้มา
ไม่ได้มาบางท่านก็รู้สึกว่าอยากได้ของจังเลยอ่ะแต่ตัวไม่ได้มา อันนี้ได้ใช่ไหม
ได้
อันนี้ได้นะครับก็เดี๋ยวจะมีเราจัด ส่งที่อยู่มาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เขาบอกว่า FC บางคนบอกว่าอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดคือมาไม่ได้ ลางานไม่ได้อย่างเงี้ยอยากสนับสนุน <coughs> ก็คืออยากสนับสนุน399 บาท เพื่อที่จะอยากได้ของที่ระลึกนะคะได้เลย ก็คือ add ไลน์นี้เลยนะคะ add ไลน์ที่แพรกำลังปักหมุดให้ตอนนี้เลย คือเมื่อวานน้องนุชทักมาบอกว่า โทรมาบอกว่าบอส มีคนอยากสนับสนุนอ่ะ399แต่มาไม่ได้แต่อยากได้ของที่ระลึกได้ไหม ก็เลย
ก็แต่ผมจะเรียงให้นะครับ1ราคา399 บาทที่เราจะเข้ามาร่วมกิจกรรมร่วม ใกล้ชิดเรานะครับวันแฟนมีตที่19นี้นะครับซึ่งมีมินิคอนเสิร์ตมีกิจกรรมให้เราได้ ร่วมกันถ่ายรูปกันและได้ของที่ระลึกกลับไปนะครับอันนี้คือโปรเจกต์นะครับกับ2ท่านใดที่มาไม่ได้แต่อยากจะ support อยากได้ที่ระลึก ไว้กับตัวเองนะครับเดี๋ยวเราจัดส่งให้โดยที่ก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนอันนี้ก็ขอบคุณมากโดยที่ไม่มาแต่ก็ยัง support เรายังเข้ามาร่วมกิจกรรมเราแบบผ่านออนไลน์นะครับ
อืม
กับ3เลยท่านใดที่มาที่นี่นะครับ ผมแนะนำเลยว่าถ้าอยู่ในกลุ่มแล้วนะครับในด้อม399ในวันที่ fan meet เนี่ย ทุกคนครับเราสามารถนั่ง Grab มาก็ได้นะครับเพราะว่าผมดูแล้วไม่อยากให้ทุกคนค่อนข้างที่เครียดแล้วก็แบบหาที่จอดรถตรงไหนแล้วมันจะวุ่นวายแต่ถ้ามารถสักมาด้วยกันเลยคันหนึ่งแล้วอัดกันมาเลย
อืม
ผมรู้เลยว่ามาเพื่อพวกเราอ่ะผมขอบคุณมากก็ได้ทุกคนแต่ถ้าความสุขจริงอ่ะเรียก Grab กลับก็ Grab มาก็ Grab แล้วซึ่งปลอดภัยด้วยสมัยนี้นะครับเราก็จะสะดวกสบายซึ่งของกินที่นี่ก็คือมีอยู่แล้วมีเป็นซุ้ม
อืม
เห็นหลายๆศิลปินในแสงทองด้วย
ใช่ใช่เห็นเขาโพสไหม
ก็คือ อยากทำซุ้มมันด้วยนะครับ
เริ่มโพสแล้วนะตอนเนี้ย
มันมีความน่ารักนะที่ศิลปินของเราคือไม่ได้พบปะแค่เราสองคนยังพบปะทั้งพี่เบนซ์ทั้งใครก็แล้วแต่ทีมงานแสงทองก็ยังมาร่วมกันนะครับเป็นกิจกรรมกัน แล้วก็สำคัญที่สุดเลยเราได้มาเจอกัน ไม่ได้ทำแบบออนไลน์อย่างเดียวเจอกันได้จริงๆเจอกันตัวจริงจริงๆเลยนะครับ
อืม
มันทำให้เรารู้จักว่าครั้งหนึ่งเราได้เจอกันพี่ชื่อนี้
เขาถามว่าจัดที่ไหน
พี่ชื่อนี้ จัดที่
โรงเรียนนานาชาติสยามรังสิตค่ะ
โรงเรียนนานาชาติสยามรังสิตนะครับ
เป็นโรงเรียนน้องนาริตะค่ะซึ่งคุณครูเขาเหมือนอนุเคราะห์สถานที่มาคือแล้วแต่เราเลยว่าเราจะแบบร่วม สนับสนุนบำรุงโรงเรียนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่คือปกติแล้วเขาให้เช่าแบบ เขาให้เช่าถ่ายละครด้วยนะคะทุกคนถ้าใครที่มีโปรเจกต์หรือมีอะไรดีๆอยากมาทำกิจกรรมที่นี่ได้เลยอันนี้คุณครูเขาบอกว่า ก็คือให้แพรวทำเลย แล้วแต่อยากได้อะไรบอกก็คืออยากร่วมบริจาคอะไรให้โรงเรียนก็แล้วแต่นะคะแต่ก็คืออยากบอกต่อๆว่าสถานที่ตรงนี้โรงเรียนนานาชาติสยามคือ เขาเคยถ่ายละครอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่ใช่
ทเวลพัทอะไรอ่ะที่เป็นน้ำหอมตอนนั้นข้างหน้า นึกออกปะ
เคย
แล้วก็วันนั้นที่มาส่งลูกก็เห็นเขาถ่ายละครถ่ายอะไรกัน คือใครที่แบบว่า มีโปรเจกต์อะไรก็ติดต่อได้นะคะสถานที่ตรงนี้เขาเปิดให้เช่า
ครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าคือจริงๆแล้วทางโรงเรียนก็ให้ความสะดวกสบายมาก คือก็อยู่ที่เราที่จะสนับสนุนหรือว่าจะให้ทางโรงเรียนยังไงนี่คือขอบคุณไปด้วยนะครับซึ่งเรา
ที่เราขายบัตรนั่นแหละที่เราขายบัตรเราไม่ต้องการอะไรแบบเยอะหรอกทุกคนที่จริงเนี่ยบอกว่าเฮ้ยขายถูกมากนะ399คือปกติที่เคยทำเท่าไหร่นะกี่พัน แต่ก่อนอะ
นานมากแต่
ที่ซันฟอร์มอะไรอันอะ
ก็มัวแต่ก็น่าจะ มากกว่านี้แหละ
หลักพันนะคะหลักพัน คือด้วยการที่แบบเราก็อยากให้ทุกคนมาเจอกันด้วยครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วก็มาร่วมจอยๆกันมีเกมให้เล่นแล้วก็ วันนั้นที่เน็ตมันไอ้ที่เฟซมันล่มก่อนเราไม่ได้แกงกันเนาะ
ใช่
ก็19เลย
ทีเดียวเลยครับ
ยกยอดเลย19เลย
ใครอยากดูมาเลยนะใครอยากดู
ดูสดๆเลย
มาดูสดๆเลย
ครับ
มันจะสนุกกว่า
ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้มันค่อนข้างที่มันถูกแล้วทุกคนได้มาพบปะได้มา สนุกกับเรามันเอาง่ายๆมันเหมือนแบบงานแบบใกล้ชิดกันอะร้องเพลงสนุกกันอะโดยที่ไม่ต้องคิดว่าแบบ เฮ้ยฉันเป็นมินิคอนเสิร์ตจ๋าไม่ใช่ได้ร่วมกิจกรรมด้วยได้มาทำอะไรด้วยกันด้วยได้มาที่ระลึกด้วยได้ถ่ายรูปด้วยกันด้วยได้ฟังการร้องเพลงด้วย ครั้งหนึ่งอะทุกคนได้มาร่วมกันแต่ท่านใดถ้าไม่สะดวกจริงแค่ support มาก็โอเคเราขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ใช่